อ่ะเจ๊นี่บะจาง
เออ
ลูกละ100นะ
โอ้ยมันแพงจังวะ
ก็เนี่ยซื้อมา4 ลูกได้มา4 ลูกแหละ
เออใจมาก
นี่นะ
มึงไม่ซื้อมากินเหรอมึงอะ
ไม่เอาอ่ะโอ้เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วนเจ๊
เอ้ามันเป็นคลีนไม่ใช่เหรอ
เอาโล
ไอ้โธ่ไอ้ทิพย์งั้นกูจะสั่งเหรอขายลูกละ100ก็ต้อง
มาแล้วไม่รู้ โธ่
มีประโยชน์แล้ว
อดเลยไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย
โอ้ย มึงไม่ซื้อมากินเหรอวะ
ไม่ได้ซื้อมากินเลย
อุ้ยลูกใหญ่อยู่
เห็นไหม
ลูกอะไรนะ
ลูกละ100
อ่ะอ๋อลูกอะไรต้อง
ก็นี่ไง4 ลูก
แล้วแบงค์ตังทอนกูอ่ะ
ก็นั่นไงเจ๊ก็วางให้กับบ้าจ่างไง
มึงมาดูไหน ไหนอะมีแต่บ้าจางไอ้ทิพย์ยังไม่ทอนเจ๊เลย
ก็วางไว้ตรงนี้เนี่ยหนูวางไว้ตรงนี้พร้อมบ้าจ่างเลย
ไม่มี เนี่ยกูยกมามึงก็มีแค่นี้มึงเห็นนะมึงไหนตังมึงอะ
ก็ปกติมันก็อยู่ตรงนี้ใช่หนูก็เดินมางี้เดินมาแล้วก็ไปซื้อบ้าจ่างตรงนู้นใช่ไหมเดินเข้ามา
เมื่อกี้มึงเดินมา เดี๋ยวก่อนมึงฟังกูก่อนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยกูหยิบขึ้นมาอย่างนี้เลยนะนี่นะ
อ่ะ
แล้วไม่มีตังค์มึงเดินไปมึงวางแต่บ้าจ่างมึงยังไม่ให้ตังค์กูเลย
เนี่ยเมื่อกี้เนี้ยหนูว่าวางไว้ให้เจ๊ตรงนี้เลย เนี่ยวางไว้พร้อมกับบ้าจ่างเนี่ยบ้าจ่างอยู่ข้างบน
อ่ะ มึงเห็นตังค์ไหม
เฮ้ไม่เห็น
ก็นั่นไงที่มึงยังไม่ได้จ่ายตังค์กู100
แต่เมื่อกี้หนูวางให้ตรงนี้แล้วเจ๊มันหล่นหรือเปล่า
จะหล่นได้ยังไงล่ะหล่นกูก็ต้องเห็นสิ
เอานี่ไงนี่ไงเจ๊
อ้าว
ตังก็อยู่ตรงนี้อ่ะ
แล้วอยู่ตรงนั้นแล้วมันมาให้กูไม่จ่ายที่มือกูล่ะ
เอาก็เนี่ยมันก็วางให้เจ๊ก็เก็บได้นะ
จะเก็บทำไมอ่ะเวลากูให้ตังค์ไปซื้อกูเอาตังค์ยื่นให้มึงที่มือไหมล่ะ
เวลาหนูไปซื้อก็ยื่นให้มือ
อ้าวแล้วมันคืนกูไม่จ่ายคืนกูที่มือแล้วมึงไปวางอย่างงู้นแล้วกูจะไปตังค์คนอื่นทำไงกูจะไปกล้าหยิบตังค์มึงได้ไง
ไม่เจ๊คือแบบในห้องอ่ะมันมีแค่เราสองคน
เอาทิปมึงพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกมึงคิดว่าถ้าวันอื่นมีคนอื่นเข้ามาแล้วมึงต้องทำอะไรมึงต้องหลบรอบคอบ
แล้ว
อ่ะมึงอ่ะกูยกตัวอย่างอ่ะ เนี่ยตังกู นะ
อันนี้ตังเจ๊
ไอ้ทิปไปซื้อของให้กูหน่อยอ่ะ
เอาตังมา
กูทำอย่างนี้ไหมไอ้ทิปไปซื้อของให้กูหน่อยกูทำไหม
ใจเจ๊ก็ให้กับมือหนูอ่ะ
ก็ใช่ไงก็นี่ไงทิปไปซื้อกูหน่อยอ่ะแล้วกลับมาปุ๊บทอนตังกูทอนยังไง
ทอนอย่างนี้ไงเนี่ย
แล้วถ้าคนอื่นเข้ามาล่ะทิป
ไม่ใครจะเข้ามาเจ๊ห้องเรามี3 คนเอง
เนี่ยมึงก็เป็นอย่างเงี้ยมึงยึดตังของกูก็ต้องให้ที่มือกูมึงไปให้ตังแล้วสมมติกูไปหยิบตังคนอื่นแล้วมันไม่ใช่ตังกูล่ะทิป เนี่ยมึงก็ชอบเถียงกูอย่างเงี้ย อ่ะ
เดี๋ยวนะเจ๊เดี๋ยวเมื่อกี้อ่ะ
มึงงงอะไรเนี่ยมึงงงอะไรอ่ะมึงฟังนี่100ของกู
100ของเจ๊
อ่ะเวลากูให้มึงกูให้อย่างงี้
อ่ะเจ๊ให้หนูมาอย่างนี้นะ
อันนี้เป็นตังกู
ใช่นี่ตังเจ๊ปึ๊บหนูเดินออกไปซื้อของ
กูให้มึงปุ๊บ เดี๋ยวให้มึงปุ๊บก็อยู่ที่มึงแล้ว
ใช่แต่ตังเจ๊อยู่ที่หนู
อ่ะ แล้วพอมึงกลับมา
หนูก็วางให้เจ๊ตรงนี้เนี่ย
แล้วทำไมเมื่อคืนที่มือ
ก็มันอันนี้ก็เงินเจ๊ไงเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเงินเจ๊
เงิน ก็ถ้าเงินกูก็ต้องคืนที่มือกูไม่ใส่มือกูก็เป็นเงินคนอื่น
เนี่ยเงินเจ๊
เดี๋ยวไปไปไปทีหลังกูไม่ฝากมึงซื้อแล้วไปไปเก็บไปไป ไปไป
ก็แต่ก็ตังน่ะแต่บางเจ๊ก็หยิบกระถางตรงนั้นเองน่ะ
อ่ะแล้วใครจะหยิบ
ก็เจ๊ก็หยิบเดี๋ยวหูเจ๊อยู่ใกล้กว่าหนูเจ๊ก็เอื้อมไปหยิบนิดนึง
ก็ถ้ามึงเอามาใส่กูตั้งแต่ทีแรกกูก็ไม่ต้องหยิบแล้วใช่ไหม อ่ะทำไงเนี่ยแล้วพอเป็นอย่างเงี้ยปัญหาเกิดทำไงอ่ะ
ก็เจ๊ก็เอื้อมไปหยิบนิดนึงมันก็ใกล้ๆเอง
กูอะหยิบ ใช่กูหยิบหยิบเองได้แต่กูดัดนิสัยมึงถ้าคนอื่นเข้ามามีคนนั่งอยู่แล้วกูไปหยิบตังเขาเล่าทิพย์ อ่ะแล้วที่ถ้าจะอย่างเงี้ย
เจ๊ มันก็ตังเจ๊อะน่ะมันก็ตังเจ๊เจ๊ก็เห็นแล้วอ่ะ100หนูทอนให้เจ๊100เลย
แล้วทำไมมึงไม่คืนที่มือกูล่ะประเด็นน่ะคือคืนที่มือกูเงินก็ไม่ปลิวมันก็จบปัญหาแล้วเนี่ยเพราะเงินปลิวเนี่ยเพราะมึงไม่คืนที่มือกูใช่ไหม อ่ะกูไม่กินละเอาไปเลยปะไม่กินละ ตายละตังก็ตังของกูคืนก็ต้องคืนที่มือกู มันไม่ใช่ทิพย์
ไม่แต่นะเจ๊เอื้อมมือไปหยิบนิดเดียวนะ
มึงไม่เก็บให้กูใช่ไหมมึงก็ต้องเก็บให้กู
นี่หนูอยู่ไกลกว่าจะไปเก็บได้ไงอะเจ๊
ไกลแต่มึงเป็นเด็ก มึงก็ต้องเก็บให้กูเพราะมึงผิดมึงไม่ยอมวางเงินที่มือกู
คือหนูต้องวางเงินไว้ที่มือเจ๊มันจะไม่ผิดเลยใช่ไหม
ไปเอามึง อ่ะมึงเดินไปหยิบไปเดินไปหยิบเดินไปเดินไปมึงลองอ่ะทำให้ดูยกตัวอย่าง เดินไปหยิบเร็วๆไม่เข้าใจอ่ะหยิบ
อ่ะเนี่ยอ่ะหยิบปุ๊บ
หยิบ อ่ะหยิบอ่ะ
ถ้าให้เจ๊มันจะเป็นของเจ๊
อ่ะเอามา อ่ะแล้วเอามาคืนอ่ะอันนี้ของใครของกูได้ตังค์เรียบร้อยแล้วก็แค่นี้
ของเจ๊
ตายแล้วเจออย่างนี้ ตายแล้วกระเป๋าควายไปไหนวะ
แล้วป้าจ่างให้หนูตกลงให้หนูใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้ว ไม่ให้ไม่ให้ไปไปไปไหนก็ไปไปปล่อยจะเสร็จก็เสร็จไปไป ตายแล้ว